ครูก็ทำวิธีเดียวค่ะ วิธีเดิมเลย ครูขายได้หนึ่งชิ้นยังไง ครูก็ขายสิบชิ้นแบบนั้น ครูขายสิบชิ้นแบบไหน ครูก็ขายหนึ่งร้อยชิ้นเหมือนกันนะคะ ทุกอย่างทำเหมือนเดิมนะคะ แต่เพิ่มเติมคือความตื่นเต้นของเรา การออกหน้ากล้องของเรา ความสม่ำเสมอของเรา ความไม่ย่อท้อ ความความยืนหยัดนะคะ แล้วก็มีความสุขในทุกๆวัน ครูทำทุกวันค่ะ ครูทำทุกวันจนครูมี เอฟ ซี เป็นของตัวเอง หลังจากนั้นค่ะ ครูก็ให้ความรู้ ครูก็เรียนรู้ ครูก็ให้ความรู้ออกมาไลฟ์สด ครูไม่เคยสนใจคนดูว่าจะมีคนดูกี่คน ครูไม่สนใจ แต่ครูทำค่ะทำด้วยความสุขทำด้วยความที่แบบเราอยากมีเพื่อน เยอะๆ เราอยากมี เอฟ ซี เราอยากเป็นคนหนึ่งที่ส่งต่อความรู้ให้กับคน ครูเนี่ยขายหนึ่งชิ้น ครูขายยังไงครูออกมาบอกค่ะ ครูขายสิบชิ้นยังไงครูออกมาบอกค่ะ ครูขายร้อยชิ้นยังไงครูออกมาบอกค่ะ ครูบอกหมด
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดแบ่งปัน เป็นกำลังใจให้กับครูนับตังค์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ